สนับสนุนโดยมูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์ เสนอ โครงการเสริมการเรียนรู้ทางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อสอบกลางภาคเทอมปลาย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง
ข้อสิบแปด ค่าของ สิบแปดเศษสามส่วนสี่ บวก ห้าเศษสองส่วนสาม ลบ หนึ่งเศษเจ็ดส่วนเก้า ประมาณเท่าใดนะคะ จากโจทย์ให้มา เราก็ต้องมาดูแต่ละจำนวนก่อนนะคะ ประมาณแต่ละจำนวนไปเลย เพราะฉะนั้น สิบแปดเศษสามส่วนสี่ ค่าประมาณใกล้เคียงก็คือ สิบเก้า ส่วน ห้าเศษสองส่วนสาม ประมาณใกล้เคียงคือ หก ลบด้วย หนึ่งเศษเจ็ดส่วนเก้า ก็คือ สอง นะคะ เพราะฉะนั้นค่าประมาณใกล้เคียงของจำนวนดังกล่าวก็คือ ยี่สิบสาม ตอบข้อสี่